ที่ตอกเสาเข็ม มวล สองพัน กิโลกรัม อยู่สูงจากหัวเสาเข็ม ห้า เมตร เมื่อปล่อยให้ตกลงมากระทบเสาเข็มมวล ห้าร้อย กิโลกรัม แล้วจะเคลื่อนที่ติดกันลงไปในดิน ระบบของเสาเข็มจะหยุดลงเมื่อเคลื่อนที่จมลงไปในดิน ศูนย์จุดห้า เมตร จงหาแรงต้านเฉลี่ยจากดินที่ทำต่อระบบของเสาเข็ม เราจะมาดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยข้อนี้โจทย์อธิบายมาเป็นตัวอักษร เราจะแปลงออกมาเป็นภาพก่อนเพื่อวิ-เพื่อง่ายต่อการทำโจทย์นะครับ เราจะมาดูวิธีการทำกัน ก่อนอื่นเราวาดภาพก่อน ก็คือที่ตอกเสาเข็ม มวล สองพัน กิโลกรัม ให้ตรงนี้เป็นจุด A นะครับ โดยตอนแรกจะมีความเร็วเริ่มต้นคือ ศูนย์ อยู่สูงจากหัวเสาเข็ม โจทย์กำหนดเป็น ห้า เมตร ให้เสาเข็มคือตรงนี้ ให้ตรงนี้เป็นจุด B สุดท้ายที่ต่อเสาเข็มจะลงมาอยู่ที่ปะปะนี้นะครับ ด้วยความเร็วให้กำหนดเป็น วี บี แล้วกัน หลังจากนั้น ทั้งไอ้ที่ตอกและเสาจะเคลื่อนที่ติดกันไปในดินด้วยความเร็วกำหนดให้เป็น V และจะไปหยุดเมื่อลึกลงไปได้ ศูนย์จุดห้า เมตร เมื่อลึกลงไปในดินได้ ศูนย์จุดห้า เมตร หมายความว่าจะมีแรงของดินน่ะต้าน คือแรงต้านของดินให้เป็น F ดิน ตรงนี้จะมีแรง เอ็ม จี ฉุดลงมาด้วย ให้ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สอง หยุดนิ่ง หลังจากเราวาดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูวิธีการทำกันนะครับ ก่อนอื่นมองไปที่ A กับ B ก่อน นี่นะครับ A กับ B จาก A ไป B นะครับ เรามาดูที่ตรงนี้ก่อน โดยจาก A ไป B เนี่ย เราจะหา วี บี ได้ยังไง เราจะใช้สูตร V กำลังสอง เท่ากับ U กำลังสอง บวก สอง จี เอส อันนี้เป็นสูตรของเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ เราจะใช้สูตรนี้ในการหา จำเลยนะครับ สูตรนี้สำคัญมาก หลังจากได้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง จี เอส แล้วเราก็แทนค่าลงไป เพื่อสามารถหา วี บี ออกมาในข้อนี้ได้ โดย v v ของเราก็คือ วี บี ความเร็วปลายที่เราต้องการหา ความเร็วต้นเนื่องจากปล่อยวัตถุ ตอนแรกวัตถุไม่มีความเร็ว ความเร็วต้นจึงเป็นศูนย์ บวกกับ สอง จี เอส เนื่องจากวัตถุเคลื่อนที่ลงและแรง G ก็ลงเป็นบวก เราจึงแทนค่าแรง G เป็นบวกได้เลย ระยะทางที่ตอกเสาเข็มลงมาก็คือ ห้า เมตร เราจะได้ วี บี กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อย จะได้ วี บี เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที หลังจากเราได้ วี บี แล้ว เราจะไปหาว่าหลังจากชนเนี่ย ระบบของเสาเข็มเนี่ยจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ โดยจะเป็นการเคลื่อนที่ติดกันไป เราจะมาดู โดยเราจะใช้สูตรของโมเมนตัมช่วย ก็คือกฎอนุรักษ์โมเมนตัม ซิกมา P ก่อนชน ผลรวมของโมเมนตัมทั้งหมดก่อนชน เท่ากับ ซิกมา P หลังชน ผลรวมของโมเมนตัมทั้งหมดหลังชน ซึ่งอันนี้จำไปนะครับ เราจะเรียกว่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัม ใช้บ่อยมากอันนี้จำไปเลย ทีนี้เราจะมาดู โดยก่อนชนเนี่ย วัตถุที่มีความเร็วก็คือเสาเข็มถูกไหมครับ โดยเสาเข็มมวล สองพัน กิโลกรัม มีความเร็วซึ่งเราหามาได้เมื่อกี้นี้คือ วี บี คือ สิบ เมตรต่อวินาที จะเท่ากับตอนหลัง หลังชนเนี่ย มวลของระบบทั้งหมดก็จะเป็นมวลของเสาเข็ม รวมกับมวลของที่ตอกเสาเข็มก็คือ สองพัน บวกกับที่ตอกเสาเข็มโจทย์กำหนดมาว่ามวล ห้าร้อย เราจึงได้เป็น ทั้งหมด สองพันห้าร้อย คูณกับความเร็วที่เราต้องการหาของระบบ คือความเร็วตรงนี้ ที่เราไม่ทราบค่า เรากำหนดให้เป็น v เราจึงคูณ v เข้าไป ความเร็วเป็น v คูณ v เข้าไป จะได้ว่า v จะเท่ากับ สองหมื่น หาร สองพันห้าร้อย จะได้เท่ากับ แปด เมตรต่อวินาที เมื่อเราได้ความเร็ว v เท่ากับ แปด เมตรวินาทีแล้ว เราจะใช้ สูตรพลังงานเข้ามาช่วย ในการหา แรงต้านจากดินที่กระทำต่อระบบนี้นะครับ โดยสูตรพลังงานที่ว่า คือสูตร อี เค สอง เท่ากับ อี เค หนึ่ง บวก W จาก หนึ่ง ไป สอง นะครับ อี เค สอง เท่ากับ อี เค หนึ่ง บวก W จาก หนึ่ง ไป สอง เราจะมาดูกัน ตรงนี้นะครับ โดยเรากำหนด สอง ตอนไว้แล้ว คือตรงนี้เป็นตอนที่หนึ่งและตรงนี้เป็นตอนที่สอง เราจะดูกันพลังงานตอนที่หนึ่งก็จะมี หนึ่งส่วนสอง m v กำลังสองนะครับ ส่วนพลังงานตอนที่สอง หยุดนิ่งหมายความว่าพลังงานจลน์เป็นศูนย์ และ เนื่องจาก มีแรง เอ็ม จี ช่วยเสริมในการลงไปนะครับ แรง เอ็ม จี คือตรงนี้ คูณกับระยะทางที่เสริมลงไปคือ ศูนย์จุดห้า เมตร และมีแรง F จากดินต้าน คูณกับระยะทางคือ ศูนย์จุดห้า เมตร จะกลายเป็นงานระหว่าง หนึ่ง มา สอง นะครับ ถ้าแรงเสริมเราก็บวกแรงต้านเราก็ลบนะครับ จึงต้องบวก เอ็ม จี คูณระยะทางคือ ศูนย์จุดห้า ลบแรงต้านของดินก็คือ เรากำหนดให้เป็น F ดิน ก็คูณกับ ศูนย์จุดห้า เช่นกัน เนื่องจากระยะทาง ศูนย์จุดห้า เมตร เราจะได้ F ดิน เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง mv กำลังสอง บวก mg คูณ ศูนย์จุดห้า หาร ศูนย์จุดห้า เราจะได้เท่ากับ mv กำลังสอง บวก mg แทนค่าลงไป มวลคือ สองพันห้าร้อย คือมวลทั้งหมดของระบบนะครับ ดึงออกมา และข้างในเป็น v กำลังสองบวกกับ g v กำลังสอง ก็คือที่เราหามาได้ v คือ แปด ก็เป็น แปด กำลังสอง บวกกับ g คือ สิบ ได้เป็น สองพันห้าร้อย คูณกับ เจ็ดสิบสี่ ซึ่งจะเท่ากับ จะให้เวลาในการคิดตรงนี้ประมาณ สิบห้า วินาทีครับ จะได้ออกมาคือ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นิวตัน จะเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ตอกเสาเข็มมวล สองพัน กิโลกรัม อยู่สูงจากหัวเสาเข็ม ห้า เมตร เมื่อปล่อยให้ตกลงมากระทบเสาเข็มมวล ห้าร้อย กิโลกรัม แล้วจะเคลื่อนที่ติดกันลงไปในดิน ระบบของเสาเข็มจะหยุดลงเมื่อเคลื่อนที่จมลงไปในดิน ศูนย์จุดห้า เมตร จงหาแรงต้านเฉลี่ยจากดินที่ทำต่อระบบของเสาเข็ม เรามาทบทวนวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะวาดรูปจากที่โจทย์พูดมาก่อน เพื่อเป็นการง่ายในการทำโจทย์ข้อนี้ ก็คือที่ตอกเสาเข็มอยู่ห่างจากเสาเข็ม ห้า เมตร โดยเรากำหนดให้ตรงนี้เป็นจุด A และตรงนี้เป็นจุด B เสาเข็มอยู่ตรงนี้ และที่ตอกเสาเข็มเนี่ยจะลงมาอยู่ตรงนี้ จะมีความเร็วเป็น วี บี หลังจากนั้นเกิดการชนกันทำให้ความเร็วรวมของระบบเสาเข็มทั้งหมดเนี่ยกลายเป็น V เรากำหนดให้เป็นตอนที่หนึ่ง หลังจากนั้นตอนที่สอง เสาเข็มจะจมลงไป ศูนย์จุดห้า เมตร และหยุดลง นี่คือตอนที่สอง และมีแรง เอ็ม จี ช่วยดันลงไป และมีแรง F ของดินต้านขึ้นมา ทำให้เสาเข็มหยุดลงได้ หลังจากเราวาดแผนภาพออกมาได้หมดแล้ว เราจะทำโจทย์ได้ง่ายขึ้น เราจะมาดูวิธีการทำโจทย์กันครับ ตอนแรกเราจะดูจากจุด A ไปจุด B ก่อน จาก A ไป B เราสามารถหา วี บี ได้จากสูตร V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวก สอง จี เอส สูตรนี้จำไปเลยนะครับ เป็นสูตรของเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรง โดย V ตอนปลายคือความเร็วปลาย เรากำหนดให้เป็น วี บี กำลังสอง ความเร็วต้นเนื่องจากเราปล่อยก็คือ ศูนย์ บวกกับ สอง คูณกับ G ก็คือ สิบ คูณกับ S ก็คือ ห้า จะได้ว่า วี บี กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อย จะได้ออกมาเป็น วี บี เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที จะได้ความเร็ว วี บี ตรงนี้เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที ซึ่งก่อนชนเนี่ยความเร็ว วี บี คือ สิบ เมตรต่อวินาที หลังชนแล้วความเร็วรวมจะเป็น V เราจะหาความเร็วหลังชนได้ยังไง เราก็จะใช้สูตร อนุรักษ์โมเมนตัมก็คือ ซิกมา P ก่อนชน เท่ากับซิกมา P หลังชน ผลรวมของโมเมนตัมก่อนชน เท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังชน อันนี้คือกฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับ จำไปเลย ก่อนชนก็จะมีที่ตอกเสาเข็มมวล สองพัน กิโลกรัม คูณกับความเร็วก็คือ สิบ เมตรต่อวินาทีที่เราหามาได้เมื่อกี้นี้ จะเท่ากับหลังชน ซึ่งวัตถุติดกันไปก็คือมวลของที่ตอกเสาเข็ม สองพัน บวกกับมวลเสาเข็ม ห้าร้อย รวมแล้ว สองพันห้าร้อย คูณกับความเร็วที่เราต้องการหา เรากำหนดให้เป็น v แล้วแก้สมการออกมาจะได้ v เท่ากับ สองหมื่น หาร สองพันห้าร้อย ซึ่งจะเท่ากับ แปด เมตรต่อวินาที เมื่อเราได้ v ตรงนี้เท่ากับ แปด เมตรต่อวินาทีแล้ว เราจะหา F ดินที่ต้านขึ้นมาได้ยังไง เราจะใช้พลังงานเข้ามาช่วยในการช่วยหา โดยสูตรพลังงานที่ใช้ในการช่วยหา เรากำหนดแผนภาพไว้เป็นสองตอน คือตอนที่หนึ่งกับตอนที่สอง สูตรพลังงานก็จะคือ อี เค ตอนที่สอง เท่ากับ อี เค ตอนที่หนึ่ง บวก W ระหว่างตอนที่หนึ่งกับตอนที่สอง ก็คือพลังงานจลน์ตอนที่สอง เท่ากับพลังงานจลน์ตอนที่หนึ่ง บวกกับงานระหว่างตอนที่หนึ่งและตอนที่สองเกิดขึ้น พลังงานจลน์ตอนที่สอง เนื่องจากโจทย์บอกว่าหยุดนิ่ง พลังงานจลน์จึงเป็นศูนย์ ตอนแรกมีความเร็วคือ v เท่ากับ แปด เมตรต่อวินาที พลังงานจลน์คือ หนึ่งส่วนสอง mv กำลังสอง ซึ่ง v ในที่นี้จะแทนลงด้วย แปด ในตอนหลัง และงานระหว่างตอนที่หนึ่งไปตอนที่สอง จะมีแรง เอ็ม จี ช่วยเสริมให้ดันลงไป แต่จะมีแรง F ของดินช่วยช่วยต้านขึ้นมา หมายความว่าแรง เอ็ม จี จึงต้องนำไปบวก คูณกับระยะทางเพื่อได้เป็นงาน และแรง F ของดินเนี่ยจะเป็นแรงต้าน ก็ต้องเอาไปลบคูณกับระยะทางเพื่อให้ได้เป็นงานต้าน เราจะได้ว่าแรงต้านของดินเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง mv กำลังสอง บวก mg คูณ ศูนย์จุดห้า หาร ศูนย์จุดห้า จะได้ว่าเท่ากับ mv กำลังสอง บวก mg เราจึงแทนค่าลงไป มวลคือทั้งหมดคือ สองพันห้าร้อย คูณกับความเร็ว v คือ แปด ยกกำลังสอง บวกกับ g คือ สิบ จะได้เป็น สองพันห้าร้อย คูณ เจ็ดสิบสี่ ได้เป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นิวตัน คือคำตอบของข้อนี้ครับ